เดินทางเข้ามาสู่กรุงเทพเมืองฟ้าอมรด้วยความฝันที่จะคว้าดาวเพื่อร่วมประกวดในรายการ The Star ค้นฟ้าคว้าดาว เด็กคนนี้ใช้ความเป็นตัวตนผ่านเข้ารอบมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนเขาได้รางวัลชนะเลิศอันดับสอง ในการประกวดครั้งนั้น เด็กคนนี้ชนะใจพวกเราด้วยความสดใสยิ้มซื่อและจริงใจกรี๊ดได้นะ เราติดตามผลงานของเขามาตลอด กระทั่งวันหนึ่งเขาได้กลับไปทำหน้าที่ทางด้านการเรียนเพื่อสานต่อความฝันอีกด้านหนึ่ง แม้ด้วยภาระการเรียนที่ต้องทุ่มเทอย่างหนัก ผลงานของเขาจึงลดน้อยลงแต่พวกเราก็ยังคงเฝ้าติดตามการก้าวเดินตามความฝันของเขาเสมอมา ขอเชิญพบกับเรืองฤทธิ์สิริพานิช
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคนะ พูดเลยว่าอีกนิดเดียวจะนอนหลับรอได้แล้ว แหมกรีดยาวมากจริงสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีฮะ แต่ว่าตื่นเต้นมากนะครับวันนี้พูดตรงเลยนะครับพูดเลยว่า heart rate เพิ่มนะครับ vital sign change เลยทีเดียวนะฮะ ขนาดนั้นเลยนะฮะ ดีใจมากนะครับที่ได้มาเจอกับทุกคนในวันนี้นะครับแล้วก็ดีใจมากที่ มามากันด้วยนะฮะ ตอนแรกก็แอบคิดว่าเอ๊ะจัดปีนี้เนี่ยจะมีคนมาไหมนะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ จริงๆนะครับแต่ก็ไม่คิดว่าแบบ จะกระทึกคึกโครมขนาดนี้ นะฮะอ่ะอยู่บนเวทีคนเดียวมันก็ ว้าเหว่เนาะเงาเงาเนาะแต่มีคนขึ้นมายืนอยู่ข้างๆนะฮะ คือแบบว่าที่ผ่านมานะฮะต้องมีคนนี้นะครับยืนแบบอยู่อยู่อยู่บนเวทีด้วยนะฮะใครฮะ นะฮะพิธีกรหน้าตาดีเสียงดีรูปลักษณ์ดีนิสัยดีทุกอย่างดีนะครับขอเชิญพบกับพี่แฟรงค์เดอะสตาร์
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีฮะ
สวัสดีครับ เราเมื่อกี้ไม่ได้พูดกับผมมาฮะ
ใช่ครับพี่
ผมไม่กล้าออกนะครับ
อ๋อ
ครับ
ดีทุกอย่างพี่
ดีทุกอย่างนะฮะ
เราอวยกันเองนะครับนี่เรารู้สึกผิดตำแหน่งไหมพี่
โอเค เออเมื่อกี้เราเปิดตัวให้กันไปให้กันมานะฉันก็เปิดตัวให้ลิศลิศก็เปิดตัวให้ฉันนะเออโอเค
ฮะ อืมครับดีดีครับพี่ดี
เอออ่ะ Happy Birthday ลิศนะครับผมวันนี้ทุกคนอ่ะปรบมือนิดหน่อยวันนี้
ครับ ขอบคุณครับ
คือที่จริงอ่ะวันเกิดลิศเนี่ยไม่ใช่วันนี้
ไม่ใช่วันนี้นะพี่
มันคือยี่สิบมิถุนาแต่แต่เราไปคำนวณมาแล้วว่าว่าว่าเออเป็นเป็นวันครบรอบวันเกิดสำหรับดาวพุธพอดี
ใช่ครับ ดาวพุธ
สำหรับดาวพุธพอดีมันทำบุญว่าเนี่ยเนี่ยตรงวันเกิดลิศพอดี
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่
เออเออ
มันเพิ่งได้คิวนะฮะนะฮะก็เข้าเข้าใจอยู่เนาะนะฮะ
อ๋อ อ่าฮะวันนี้เข้าใจนะฉันเข้าใจใช่ไหมอ่า
นะ อืม อ่า
หรือว่าให้ลาออกจากเรียนมาไหม เอาไหมเออ
ได้นะพี่เออไม่ใช่นะ
เออ นะครับก็มีการทำกิจกรรมมากมายเหมือนปีที่แล้วก็มีการทำบุญด้วย
จริงๆจริงๆจริงๆก็เหมือนกันกับปีที่แล้วทุกอย่างนะเพียงแค่ริทไม่ได้มาตอนเช้านะครับเพราะว่าตอนเช้าต้องราวเช้าอยู่นะครับเมื่อเช้านี้ยัง
เฮ้ยนี่คุณวิ่งราวเหรอเดี๋ยวนี้
ไม่ใช่วิ่งราวนะพี่ หมายถึงว่าราววอร์ดนะครับพี่ราววอร์ด
ลาวอร์ดเหมือนประกาศนี้ป่ะฮะ
เดี๋ยวอะไรก่อวอร์ดนะพี่เดี๋ยว
อ๋อลาวอร์ดนะครับ
มาได้งง
อ๋อแลกไม่นะอ๋อ
นะครับ
ลาวอร์ดคือการเดินเพื่อไปดูคนไข้ถามเฉย
ครับ ใช่จะวิ่งก็แล้วแต่พี่นะครับ มันเหนื่อยไป
เออเป็นไงบ้างครับ ความดันโอเคนะฮะ เอ็งอยู่ในภาวะสงครามหรือไง
มันเหนื่อยไปฮะเดินก็ได้นะฮะเดินก็ได้ก็เดินไปดูคนไข้นะครับเมื่อเช้าก็เพิ่งดูคุณแม่หลังคลอดมา
เออเหนื่อยไป อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ อืม เออได้ข่าวว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราคุยคุยเรื่องนี้เดี๋ยวเราคุยเรื่องนี้ดูตรงแผลเลยไหมไม่ได้ดูตรงแผลนะ
ใช่ครับ
ดูตรงไหนดูอาการโดยรวมใช่ไหม
ดูทุกอย่างดูมาหมดแล้วนะฮะ
อ๋อดูทุกอย่าง อ๋ออ๋อโอเค
พูดเลยว่าตอนนี้เห็นหมดแล้วนะฮะ ไม่ ไม่ใช่หมายว่าได้เรียนได้ศึกษามาหมดแล้ว
ก็เข้าใจอย่างนั้นไง
นะฮะ อ่าครับใช
เอออ่า
่
อ่าพูดถึงเรื่องเมื่อเช้าที่เราเราเราอาจจะไม่ได้ร่วมร่วมร่วมมาทำบุญด้วยแต่ว่าวันนี้เนี่ยก็ได้ไป
ครับ ครับ
เป็นตัวแทนแฟนคลับก็ได้ไปเยี่ยมน้องๆอ่าฮะ
ใช่มีคุณพ่อคุณแม่กับตัวแทนแฟนคลับนะครับไปไปเยี่ยมน้องๆนะครับ
อืมอืม นะครับ
อืม
แล้วก็วันนี้ก็จะมีการร่วมสมทบทุนให้กับมูลนิธิกุมารของโรงพยาบาลพระมงกุฎด้วยแล้วก็แล้วก็มีมูลนิธิเพื่อวิทยาลัยแพทยศาสตร์พระมงกุฎเกล้าด้วยนะครับผมเอาตอนนี้เราเริ่มงานนี้กันด้วยเรื่องบุญบุญเรื่องดีๆดีกว่าไหมดีไหมดีไหมครับผมเอาล่ะตอนนี้ครับตอนต้องต้องขอเรียนเชิญนะครับท่านรองศาสตราจารย์พลตรีไตรโรจน์
ใช่ ดีครับพี่ ฮะ
พุทธเวโชนะครับรองเจ้ากรมแพทย์ทหารบกและรองประธานมูลนิธิกุมารโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าในพระอุปถัมภ์พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาเป็นเกียรติขึ้นมอบขึ้นรับมอบเงินสมทบทุนให้กับมูลนิธิกุมารโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า
สวัสดีครับ
ยินดีปรบมือ ครับผม เรียนเชิญท่านต่อไปนะครับขอเรียนเรียนเชิญอยู่บนเวทีก่อนนะครับผมเรียนเชิญนะครับ ท่านพลเอกต่างแดนพิสารพงศ์นะครับผมรองผู้อำนวยการวิทยาลัยแพทยศาสตร์ขึ้นเป็นเกียรติรับเงินนะครับสมทบทุนให้กับมูลนิธิเพื่อวิทยาลัยแพทยศาสตร์พระมงกุฎเกล้าครับผมขอเสียงปรบมือท่านนะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ท่านสละเวลามาร่วมงานกับเราด้วยนะครับ ขอเชิญท่านบริหารถ่ายภาพร่วมกันครับผมทั้งสองครับผมอ่า คุณพ่อคุณแม่เชิญครับ น่ะคุณแม่สาวขึ้นทุกปีนะฮะ อ่าครับผม แล้วอีกอันด้วย พี่ฤทธิ์อยู่กลางครับเออพี่ฤทธิ์อยู่กลางอ่าไม่ใช่โอเคครับ เอาป้ายด้วยป้ายด้วย นี่นะอันนี้ป้ายตรงนี้สองอันอีกอันนึงครับอีกอันนึงครับอ่าเดี๋ยวตกใจนะตื่นเต้นนะ ตื่นเต้นนะเออ เออ รีบปล่อยได้แล้วครับลูกอ่ารีบปล่อยได้แล้วนะเออโอเคยิ้มยิ้มนะเออ ไม่ได้อยู่วงการบันเทิงนาน งงงง ไปมัวแต่แหวกผงแหวกแผลอยู่ ก็ขอให้กุศลนี้นะครับทำให้คุณหมอฤทธิ์เรียนจบเร็วๆนะครับผม เป็นแพทย์ที่ดีสืบไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านบนเวทีครับขอบพระคุณมากครับแล้วก็อนุโมทนาสาธุกับทุกท่านด้วยนะฮะเราได้สร้าง บุคลากรทางการแพทย์ขึ้นด้วยนะครับผมแล้วก็ ทำให้น้องๆนะฮะได้มีความสุขกันขอบคุณทุกท่านครับขอบพระคุณมากครับ ครับขอบคุณครับ ขอบคุณพ่อคุณแม่ด้วยครับเดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่เดี๋ยวเดี๋ยวไปเตรียมคิวต่อไปนะฮะ เดี๋ยวคิวต่อไปคุณพ่อแม่ช่วยกันทำงานด้วยนะฮะ ทำไม
จบงานพี่
ยังยังไม่จบ
ยังยังนะ
ยังไม่มันจะจบงานต้องกินสักที
เหรอ
เออจะนึกว่าหกโมงแล้วกลับได้เลยหรือเปล่ากินเออเอาล่ะ ต่อไปในเมื่อวันนี้เป็นวันเกิดเราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะ
ฮะ
เราเราเป่าเค้กเลยไหมเออเธอเธอหัดร้องเพลงที่มี Birthday มาใช่ไหม ใช่ไหมเดี๋ยวเราร้องเพลงร่วมกันนะโอเคนะนี่ต้องเพลงนี้ต้องหัดหน่อยเพราะ accent ไม่ได้เราจะเข้า เอ อีซี
ใช่
แล้ว
ครับมีคีย์
โอเคข้างหลังว่าโอเคนะฮะโอเคสำหรับอะไรครับเค้กใช่ไหมครับโอเค
ต้องต้องตกใจไหมอ่ะ
แล้วก็เอ้ยเออเอามาอันนี้เอามามาเออ ปึ๊บปึ๊บนะปึ๊บปึ๊บไม่รู้
คือแบบ
ไม่รู้
ไม่นัดกันมาจากบ้านน่ะ
เออ ลิศวันนี้มันเกิดลิศใช่ไหม
ไม่ไม่ใช่พี่
ไม่ใช่ วันนี้ไม่ใช่วันเกิดลิศใช่ไหม
ฮะ
เฮ้ยแต่ว่ามีคนอยากจะฝากเพลงให้ลิศเนี่ย
อืม
เออย้อนหลังเลยมันเดือนกว่า
เออ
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 เอาพวกเราร้องเพลงให้ลิศเซอร์ไพรส์หน่อยนะเพราะเขาไม่รู้ โอเคป่ะ สามสี่
ขอบคุณครับ
อยากให้สังคมนี้สามัคคีได้สักครึ่งของพวกเรา ประเทศเราจะอยู่ยากขึ้นอีกเยอะเลย อย่าเพิ่งเป่านะอย่าเพิ่งเป่านะต้องทำต้องทำอะไรก่อนจ๊ะ อวยพรก่อนคุณพ่อคุณแม่อวยพรให้คุณแม่ก่อนละกันให้คุณพ่อก่อนคุณพ่อเป็นคนนำฤทธิ์เข้าคุณแม่ไป
หมดแล้ว
คือ ความจริงอันนี้จะเกิดวันที่ ยี่สิบมิถุนา อ่า ป้าเขาอวยพรไปแล้วแหละ
อีกรอบก็ได้
ป้าอวยพรว่าอะไรป้าอวยพรให้ฟังอีกรอบให้คนชาวบ้านก็ได้ยินด้วยนะป้า
ป้าก็ดีใจว่าถึงเกิดยี่สิบจากสิงหา ก็ให้ลูกลงเรียนตั้งใจเรียนแล้วก็เรียนจบไวๆ
ประมาณสองปีครับป้า
ประมาณนั้นครับ
อ่า ส่งมาให้แม่อวยพร อันนี้เป็นคนส่งออกฤทธิ์ออกมานะครับผม
แม่ก็ขอให้ลิศอ่ะมีความสุขมากๆเยอะๆเหมือนกับบ้านใหญ่เรา บ้านแฟนคลับเราทุกปีทุกปีต้องมาเจอกันก็ ยินดีด้วย <laughs> แล้วก็ภูมิใจที่ ทำหน้าที่สองอย่างได้สำเร็จเนาะดีมากแม่ภูมิใจมากที่สุดที่ว่าเออเรียนก็ดี ไปทำตัวเป็นคนนอก ยังรักยังเหนียวแน่นเหมือนเดิมก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะคะ ก็ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ
หอมเลยหอมเลย หอมหอมพ่อหอมด้วยหอมด้วย อยากให้เธอจับตานะครับปีนี้แม่พูดเก่งกว่าปีที่แล้วนะครับ เอาละผมเล่นพ่อคุณแม่เลยครับเอาท่านสุดท้าย ครับ โอ้โห
ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับ
โอ้โห
เค้กสมัยนี้ก็เหมือนผ้าขนหนูแล้วพี่เนาะ
มันเป็นผ้าอันเป็นผ้าขนหนูหรืออ๋อเป็นเค้กมันเป็นเค้กนะครับผมเดี๋ยวเราก็แจกจ่าย
อ๋อ
อะไรจ๊ะ ปีที่แล้วเป็นคัพเค้กปีนี้เป็นเค้กม้วนอ่า
ฮะ อ่า
เค้กม้วน
ฮะ
เอาล่ะอ่ะ ตอนนี้ถึงช่วงเวลาที่เหมือนปีที่แล้วเอาเอาเค้กไปก่อนใช่ไหมจ๊ะ
ครับ
มาถึงช่วงสืบสวนสอบสวนของเรากันบ้างนะฮะเราจะทำการสัมภาษณ์ลิศถึงหนึ่งปีที่ผ่านมาเขาได้ไปทำอะไรมาบ้างอ่าแล้วผ่านประสบการณ์อะไรบ้างเกี่ยวกับการเรียนหมอ
ตอบคำถาม
ตอบคำถาม
อ๋อ ฮะ
อ่าถามแล้วก็ตอบกันเหมือนปีที่แล้วที่ที่ปีที่แล้วยาวมาก
ได้ครับพี่ โอ้เฟื่อยเลยฮะ
เอออ่านี่อ๋ออ๋อมีคนมาอวยพรทางคลิปด้วยใช่ไหม
โอ้พี่ผิดคิวอีกแล้วอ่ะ
เดี๋ยวนะ
ก็ข้างในเขาก็มาบีบคิวพี่ก็นั่งกินแต่ปลาแซลมอน
ก็มันอร่อยอ่ะเออ
เออ
อ่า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 ตอนนี้ไม่ใช่แค่คุณพ่อคุณแม่แล้วพวกเราที่อยากจะอวยพรนี่จะมีคนที่จะอวยพรนี่ผ่านคลิปอีกมากมายเมื่อกี้ทีมงานก็มาบอกคิวที่
ฮะ ฮะ ฮะ
ไปชมคลิปอวยพรให้น้องเล็กกันครับ เออ
สุขสันต์วันเกิดครับคุณหมอฤทธิ์ครับก็ขอให้พี่มีความสุขมากๆครับขอให้พี่สุขภาพแข็งแรงครับแล้วก็ให้เรียนสู้ๆตั้งใจตั้งใจครับขอให้ได้คิดอะไรขอให้สมปรารถนาทุกประการครับแล้วก็ขอให้พี่สวยขึ้นด้วยนะครับ
อีกสักประมาณ หนึ่งเดือนลิศก็ต้องมาอวยพรพี่แล้วกันเนาะเพราะว่าเกิดใกล้ๆกันก็ขอให้มีความสุขมากๆเอ่อขอให้ผลงานทุกผลงานมีแต่คนชอบนะคะ ขอให้แฟนคลับรักกันแบบนี้ต่อไปนานๆนะคะ
สวัสดีครับไอ นะครับผม อยากได้หยังก็ขอให้ได้นะครับเอ่ออยากได้เงินก็ขอให้ได้เงินอยากได้ทองขอให้ได้ทองอยากได้ความสุขก็ขอให้ได้ความสุขจังไหนก็รักษาสุขภาพนะครับผมผมก็เป็น กำลังใจนะครับผมให้กับไอริสนะครับขอให้ประสบความสำเร็จในเอ่อ การเรียนนะครับผมและก็เหตุงานต่อๆไปนะครับจังใดก็ขอมีความสุขมากครับ Happy Birthday ครับผม
เรียบร้อยใช่ไหมจ๊ะเรียบร้อยปรบมือหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
มีข้อสงสัยพี่
มีมีว่าอย่างครับ
เขารู้จักลิ้นไหมเนี่ย
เขาคนเมื่อกี้นะเด็กเขาคนขอนแก่นเขาก็เคยอาจจะเห็นลิฟต์ที่หน้ามหาลัยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ๋ออย่างนี้นี่เองนะฮะ
เออ เออเออ
เออ
เออตอนนี้ตอนนี้อ่ะถึงถึงถึงแล้วใช่ไหมถึงคิวสัมภาษณ์แล้วใช่ไหม
เดี๋ยวฮะ ฮัลโหล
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 ฮัลโหล นี่เห็นทุกช่อง อ่ะ
ฉันคิดว่ารักมันคือความผูกพัน คิดว่ารักแท้ ความรักมันไม่ ที่ฉันรู้ที่เคยฝัน รักที่ฉันเคยเข้าใจ ไม่คิดไม่ฝันว่าเธอจะ ร้องด้วยกันไหมคะ ร้องด้วยกันไหมคะ เห็นใครๆ หยุดที่เธอแค่เพียงสบตา และวินาทีนี้ โลกหยุดเคลื่อนไหว ท้องฟ้ากลับสดใส อ่ะ ลอยหลุดไปทันทีที่สบตา
เธอหยุดยั้งวัน พบกันในวันนี้ ที่พบเจอกับเธอ
ฉันเพิ่งเข้าใจว่ารักเป็นอย่างนี้
จริงเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่แค่พี่ลิศเขินนะหนูก็เขิน ได้ทั้งใจ ฉันเพิ่งรู้ในวันนี้ รักไม่ต้องการเวลา
ไม่กล้าร้องอ่ะ
ลอยหลุดไปทันทีที่สบตา
เธอหยุดยั้งวันเวลา ที่เราได้พบกันในวันนี้ ที่พบเจอกับเธอ ฉันรักเธอ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อน คุณจะรักฉันได้ยังไงอ่ะเราไม่รู้จักกันด้วยซ้ำชื่อฉันคือลิลลี่รู้ไหมคะ
คือถ้าฉันจำบทพูดได้นะฉันก็พูดต่อเธอแหละ
หัวใจ ไปในห่วงเวลา ที่เคยเข้าใจ ไม่ต้องใช้วันเวลา แค่เราได้พบกันในวันนี้
ที่พบเจอกับเธอ
ก็
ก็รัก ฉันก็รักเธ
ขอเสียงปรบมือให้เป็นเกียรติกับบ่าวสาวด้วยนะครับผม
แหมทำเป็นแอปว่าผิดคงผิดคิว
ไอ้เมื่อกี้ที่ผิดคิว วี ที อาร์ เพื่อปูมาสู่เบรกนี้
อ๋อฮะ
เออเอาเอาเอาพูดให้ถูกพูดให้ถูกเอาให้หมอเอาให้หมอเอาให้หมอมองสิมองก็จะพูดกับเขามอง
ก็ ไม่จริงๆเราก็ร่วมงานกันอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วเนาะ
ใช่ค่ะก็เจอกันบ่อยๆค่ะ
อ่า
ที่ล่าสุด
ครับ
คืนนั้นเราทำอะไรกันนะฮะ
หนูเสียใจมากจริงๆที่หนูทำให้พี่ฤทธิ์ต้องเจ็บปวดนะคะคืนนั้น
ทำไมอ่ะทำไมเกิดอะไรขึ้น
เอ่อ คือเรา มีกิจกรรมร่วมกันนิดหน่อย ก็สร้างแลนด์มาร์ค
ค่ะแล้วหนูก็แล้วหนูก็ต้องทำให้พี่ฤทธิ์ล้มละลายก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะคะ
สร้างแลนด์มาร์ค เออาสร้างแลนด์มาร์คทับบ้านพี่ตลอดเลย พี่ไม่เป็นไรพี่เสียเงินให้ได้นะครับ
แล้วก่อนเอ๊ะทำไมเรื่องเกมเศรษฐีมันดูจริงจังมากเลย
มันคือกิจวัตรประจำวันพี่ ก่อนนอนต้องสร้างเมืองให้สำเร็จนะฮะ
อ้าวหนูนาวันนี้มาเซอร์ไพรส์ฤทธิ์ครับผมอยากให้
เออ
ค่ะ
อวยพรฤทธิ์หน่อย
มาก็ไม่บอก
เอาบอกเขาจะได้เซอร์ไพรส์เหรอจะให้เซอร์ไพรส์เหมือนเค้กวันเกิดไม่เย็นยังไงล่ะ
อ่า ค่ะก็ขอให้พี่ฤทธิ์มีความสุขมากๆนะคะขอให้
ไม่ต้องเรียกพี่ก็ได้เรียกฤทธิ์เฉยๆก็ได้ หมายถึงอายุใกล้ๆกัน
ไม่จริงเราเพิ่งยี่สิบสอง
เราก็
อ่ายี่สิบสี่แล้ว
ยี่ยี่สิบเท่าไหร่คะ
จะยี่สิบสี่ครับ
อ๋อ
เฮ้ย
ค่ะ
ยี่สิบสองยี่สิบสี่ห่างกันสองปีดูแลกันได้
ก็วันนี้ก็มีของเล็กๆน้อยๆมามอบให้พี่ฤทธิ์ด้วยนะคะพี่หมอขอให้พี่หมอมีความสุขมากๆนะคะคิดอะไรก็ขอให้สมหวังแล้วก็รีบๆเรียนจบแล้วก็ย้ายมาอยู่กรุงเทพเป็นขวัญใจแฟนๆด้วยแล้วกันนะคะ
อ่าอ่ามอบดอกไม้ก่อนอันนี้ดอกไม้ดีใจ อ่ะเดี๋ยวหันหลังก็โยนไปข้างล่างเลยนะ